เสียงโทรศัพท์กลางดึกดังขึ้นทำให้ดรริชาร์ดสะดุ้งตื่นทันที เขาเป็นแพทย์ชาวออสเตรเลียที่ย้ายมาทำงานในดูไบไม่กี่ปี เสียงเรียกนั้นเป็นของผู้ป่วยคนสำคัญที่เขาดูแลอยู่ประจำ ชายชรานั้นเป็นนักธุรกิจชาวเอมิเรตผู้มั่งคั่งและทรงอิทธิพล แต่สิ่งที่ทำให้ดรริชาร์ดสะดุ้งยิ่งกว่าคือเสียงผู้หญิงที่ตามมา น้ำเสียงนั้นอ่อนหวานแต่แฝงด้วยความสั่นไหวที่บอกถึงความลับ เธอแนะนำตัวว่าเป็นลูกสาวของคนไข้ผู้ป่วยติดเตียงของเขา ชื่อของเธอคือไลลาหญิงสาวที่มีดวงตาคมเข้มและเสน่ห์ร้อนแรง ครั้งแรกที่เจอเธอสวมชุดผ้าพลิ้วหอมด้วยกลิ่นน้ำหอมอาหรับเข้มข้น กลิ่นนั้นติดในห้องพักโรงพยาบาลจนทำให้เขารู้สึกเวียนหัว ไลลามองหมอหนุ่มต่างชาติด้วยสายตาที่เกินกว่าคนไข้ญาติควรทำ ทุกครั้งที่เขาตรวจอาการพ่อของเธอเธอก็จะยืนใกล้เกินไปเสมอ ดวงตาของเธอเหมือนกำลังจับจ้องราวกับจะอ่านความคิดเขา ครั้งหนึ่งเธอถามเสียงเบาใกล้หูว่าเขาเคยรู้จักคำว่าความลับไหม คำถามนั้นทำให้หัวใจเขาเต้นแรงเกินกว่าที่ควรจะเป็น ทั้งที่เขารู้ว่าต้องรักษาความเป็นมืออาชีพแต่เขากลับหวั่นไหว คืนต่อมาเขาได้รับข้อความสั้นๆจากเบอร์ที่ไม่คุ้นเคย ข้อความนั้นเขียนเพียงว่าพบฉันที่คาเฟ่ริมอ่าวคืนนี้คนเดียว เขาลังเลแต่ก็ไม่อาจห้ามความอยากรู้อยากอยากเห็นในใจ คาเฟ่ริมอ่าวมีแสงไฟสะท้อนผืนน้ำระยิบระยับราวดวงดาว เสียงเพลงอาหรับบรรเลงแผ่วเบาคลอไปกับเสียงคลื่นซัดฝั่ง ไลลามานั่งรอแล้วในมุมเงียบเธอยกแก้วไวน์แดงช้าๆ แสงไฟสะท้อนดวงตาของเธอราวกับมีประกายไฟซ่อนอยู่ เธอยิ้มบางๆแล้วพูดว่าพ่อของฉันไว้ใจคุณมากที่สุด แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าเขาไม่เคยไว้ใจใครแม้แต่ลูกสาวตัวเอง คำพูดนั้นทำให้ดรริชาร์ดขมวดคิ้วเขารู้สึกถึงบางสิ่งผิดปกติ เธอเลื่อนมือมากุมมือเขาใต้โต๊ะความร้อนจากฝ่ามือทำให้เขาสั่น เขาควรจะถอนมือออกแต่กลับปล่อยให้มันเกิดขึ้น คืนนั้นทั้งคู่เดินออกมาที่ริมอ่าวลมทะเลพัดเย็นชื้น เธอถามเขาว่าชีวิตคุณมีสิ่งที่ขาดหายไปหรือไม่ เขาไม่ตอบแต่สายตาของเขาก็เผยความจริงทั้งหมด รอยยิ้มของเธอทำให้เขาหลงลืมกฎเกณฑ์และจริยธรรมทั้งหมด เพียงไม่กี่วันความสัมพันธ์ลับก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างร้อนแรง พวกเขานัดพบกันตามโรงแรมหรูที่เต็มไปด้วยพรมหนานุ่ม กลิ่นกำยานและเสียงเรียกละหมาดจากมัสยิดใกล้ๆดังแทรกเข้ามา ทุกครั้งที่อยู่ใกล้กันร่างกายเขารู้สึกถึงแรงดึงดูดอันตราย แต่เขาพยายามบอกตัวเองว่านี่คือแค่เรื่องชั่วคราว จนกระทั่งคืนหนึ่งไลลาพูดสิ่งที่ทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว เธอกระซิบว่าถ้าพ่อฉันตายคุณกับฉันจะเป็นอิสระ ดรริชาร์ดชะงักทันทีรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนในเสี้ยววินาที เสียงลมทะเลที่เคยสงบกลับดังเหมือนคำเตือนอันน่ากลัว เขาพยายามหัวเราะกลบเกลื่อนแต่สายตาของเธอกลับจริงจัง เธอบีบมือเขาแน่นแล้วพูดว่าคุณไม่เข้าใจว่าฉันรอคอยแค่ไหน ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความโกรธแค้นที่ซ่อนมานานเกินไป เขารู้ทันทีว่าเขาไม่ได้แค่ก้าวข้ามเส้นของจรรยาบรรณ แต่เขากำลังก้าวเข้าสู่บางสิ่งที่มืดดำและอันตรายกว่านั้น คืนต่อมาเขาฝันร้ายเห็นเลือดสาดเต็มห้องพักโรงพยาบาล เสียงหัวเราะของไลลาดังก้องสะท้อนในความมืดไม่หยุดหย่อน เขาตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อชุ่มและหัวใจเต้นแรงผิดจังหวะ แต่เมื่อไปตรวจพ่อของเธอเขากลับเจอรอยยิ้มลึกลับของไลลา เธอส่งข้อความว่าคุณไม่มีทางหนีฉันพ้นอีกแล้ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะที่เขาไม่อาจหลีกเลี่ยง ดอกเตอร์ริชาร์ดไม่สามารถลืมคำพูดของไลลาได้ตลอดทั้งสัปดาห์ ทุกครั้งที่เขามองหน้าพ่อของเธอหัวใจเขาก็สั่นไหวด้วยความผิด เสียงเครื่องช่วยหายใจดังต่อเนื่องเหมือนค้อนทุบจิตใจเขาไม่หยุด กลิ่นยาฆ่าเชื้อในห้องผู้ป่วยติดอยู่ในจมูกจนแทบหายใจไม่ออก ไลลามักจะนั่งข้างเตียงเงียบๆและยิ้มบางอย่างที่ยากจะเข้าใจ รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ความรักลูกต่อพ่อแต่เหมือนการรอคอยบางสิ่ง คืนหนึ่งเธอส่งข้อความสั้นๆว่าฉันต้องการให้คุณเลือกข้าง เขามองจอมือถือในความมืดด้วยความสับสนและหวาดกลัว เสียงฝนกระทบหน้าต่างโรงแรมทำให้บรรยากาศยิ่งกดดันหนักขึ้น เขารู้ว่าเขาควรลบข้อความนั้นแต่กลับกดอ่านซ้ำหลายครั้ง เช้าวันถัดมาเขาได้รับซองเอกสารสีน้ำตาลที่ไม่มีชื่อผู้ส่ง ข้างในเป็นรูปถ่ายเขากับไลลาเดินออกจากโรงแรมย่านหรู ภาพนั้นคมชัดจนเห็นชัดว่ามือทั้งคู่สอดประสานกันแน่น เขาหนาวสถานเพราะรู้ว่ามีใครบางคนกำลังเฝ้าดูทุกฝีก้าว สายตาของพยาบาลในแผนกเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเห็นเขาเดินผ่าน บางคนกระซิบเบาๆเหมือนพูดถึงความลับที่ไม่อาจปิดบังได้ ไลลากลับไม่แสดงความกังวลแม้แต่น้อยเธอหัวเราะเบาเมื่อเห็นภาพ เธอบอกว่านี่เป็นเพียงการเตือนว่าคุณหนีไม่พ้นแล้ว คืนนั้นเขาพบเธอที่อพาร์ตเมนต์ส่วนตัวใจกลางเมืองดูไบ อพาร์ตเมนต์เต็มไปด้วยกลิ่นกำยานและผ้าม่านสีแดงเข้ม บนโต๊ะมีไฟแช็กทองและกล่องบุหรี่ที่ไม่ใช่ของเธอ เขาถามว่าใครมาที่นี่แต่เธอเพียงยิ้มและเปลี่ยนเรื่องทันที เธอเดินเข้ามาใกล้แล้วกระซิบว่าคุณรู้ไหมว่าพ่อฉันซ่อนอะไรไว้ เขามองเข้าไปในดวงตาของเธอและรู้สึกเหมือนถูกกลืนหายไป เธอบอกว่าพ่อมีสมุดบันทึกที่ไม่มีใครควรได้อ่าน คำพูดนั้นทำให้เขาเริ่มสงสัยว่าทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับเงินหรือไม่ วันต่อมาเขาพบสมุดเล่มหนึ่งซ่อนอยู่ในลิ้นชักข้างเตียงคนไข้ หน้าปกเป็นหนังสีดำเก่ามีกลิ่นหนังสัตว์ผสมกลิ่นยาแรงๆ เมื่อเปิดออกเขาพบรายชื่อบัญชีธนาคารและการโอนเงินจำนวนมาก บางหน้ามีชื่อบุคคลทรงอิทธิพลจากหลายประเทศ เขาปิดสมุดทันทีเมื่อเสียงฝีเท้าของใครบางคนใกล้เข้ามา พยาบาลชาวฟิลิปปินส์เดินเข้ามาด้วยสายตาเฉียบคมผิดปกติ เธอมองเขาเหมือนรู้ว่าเขากำลังทำสิ่งต้องห้ามบางอย่าง ดอกเตอร์ริชาร์ดยิ้มฝืนและรีบวางสมุดกลับที่เดิมโดยไม่พูดอะไร แต่หัวใจของเขากลับเต้นแรงเหมือนกำลังจะหลุดออกมา คืนนั้นเขาฝันเห็นเงาดำเปิดสมุดแล้วหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เมื่อสะดุ้งตื่นเขาเห็นข้อความใหม่จากไลลาอีกครั้ง เธอเขียนว่าสมุดเล่มนั้นจะเป็นกุญแจสู่อนาคตของเรา เขาไม่เข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไรแต่รู้สึกถึงอันตรายชัดเจน เช้าวันรุ่งขึ้นมีรถหรูสีดำจอดเงียบๆหน้าบ้านพักของเขา กระจกหน้ารถสะท้อนแสงแดดจนแสบตาแต่คนในรถไม่ออกมา เขาเดินออกไปใกล้แต่รถขับออกไปช้าๆเหมือนจงใจหลบ ความรู้สึกถูกเฝ้าติดตามเริ่มกัดกินสติของเขาอย่างต่อเนื่อง ในโรงพยาบาลพ่อของไลลามีอาการแปลกขึ้นโดยไม่มีเหตุผล อัตราการเต้นหัวใจลดลงช้าๆราวกับมีใครแอบเปลี่ยนยา เขาตรวจเช็คทุกอย่างแต่ไม่พบสิ่งผิดปกติในรายงาน แต่แววตาของไลลากลับเป็นประกายพอใจอย่างไม่ปกปิด เธอเอียงคอถามว่าถ้าพ่อไม่อยู่คุณจะอยู่กับฉันใช่ไหม คำถามนั้นเหมือนคมมีดกรีดกลางอกของเขาอย่างเลือดเย็น เขาอยากตะโกนว่าไม่แต่ริมฝีปากกลับไม่ยอมขยับ ทุกคืนเขาได้ยินเสียงกดโทรศัพท์แปลกๆจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก บางครั้งเป็นเพียงเสียงหายใจบางครั้งเป็นเสียงหัวเราะเย็นเยียบ เขาเริ่มนอนไม่หลับและใช้ยานอนหลับมากกว่าที่ควรใช้ แต่ยิ่งหลับเขาก็ยิ่งฝันเห็นเลือดและเงาของไลลา คืนหนึ่งเขากลับมาที่อพาร์ตเมนต์ของเธอและเจอบางสิ่งผิดปกติ ประตูเปิดแง้มเล็กน้อยกลิ่นควันบุหรี่ลอยออกมาในความมืด บนโต๊ะมีแก้วไวน์สองใบทั้งที่เธอบอกว่าอยู่คนเดียว เขาเดินเข้าไปช้าๆและได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆจากห้องด้านใน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของไลลาแต่เป็นชายแปลกหน้าที่ไม่รู้จัก เขายืนชะงักเหงื่อไหลลงข้างแก้มรู้สึกเหมือนถูกดักฟังทุกคำ ทันใดนั้นไลลาก็เดินออกมาพร้อมรอยยิ้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอถามว่าคุณมาเร็วกว่าที่คิดฉันยังไม่ทันเตรียมตัวเลย ดวงตาเธอเป็นประกายแต่เบื้องหลังบานประตูยังมีเงาขยับ เขารู้ทันทีว่าความลับนี้ใหญ่เกินกว่าที่เขาคาดไว้ และเส้นทางที่เขาเดินเข้ามาอาจไม่มีทางหวนกลับอีกแล้ว ด็อกเตอร์ริชาร์ดยืนนิ่งอยู่ตรงประตูอพาร์ตเมนต์ของไลลาด้วยหัวใจเต้นแรง เงามืดหลังประตูยังคงขยับเหมือนมีคนซ่อนอยู่ภายใน กลิ่นกำยานผสมควันบุหรี่หนาทึบจนทำให้เขาแสบจมูก ไลลายิ้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วดึงเขาเข้าไปข้างใน เสียงปิดประตูก้องดังเหมือนประทับตราแห่งความลับอันมืดดำ เขาเหลือบตามองไปด้านในแต่เงานั้นหายไปราวกับไม่เคยอยู่ บนโต๊ะยังมีแก้วไวน์สองใบที่ยังมีรอยลิปสติกติดอยู่ เขาถามด้วยเสียงสั่นว่าคุณอยู่กับใครแต่เธอไม่ตอบตรงๆ เธอกลับหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าคุณอยากรู้จริงหรือไม่ รอยยิ้มของเธอเย็นเยียบราวกับกำลังซ่อนบางสิ่งไว้เบื้องหลัง เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกบังคับให้เข้าใกล้หลุมดำทีละก้าว ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเขาสั่นด้วยข้อความใหม่ที่ไม่ระบุชื่อ ข้อความสั้นๆเพียงว่าระวังตัวเธอไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด เขาเหลือบมองไลลาแต่เธอกำลังจ้องเขาเหมือนรอคำตอบ เสียงนาฬิกาบนผนังเดินติ๊กตอกกระชัดเจนในห้องเงียบกดดัน เขาบอกว่าเขาต้องไปตรวจพ่อของเธอแต่เธอดึงแขนแน่น เธอกระซิบว่าพ่อฉันไม่เหลือเวลาอีกแล้วคุณไม่ต้องห่วง คำพูดนั้นทำให้เขาหนาวสะท้านเหมือนเลือดในกายหยุดไหล เขาผลักตัวเองออกมาแล้วรีบเดินออกจากอพาร์ตเมนต์ทันที เสียงรองเท้าส้นสูงของไลลาดังก้องตามหลังเหมือนคำเตือนร้าย เมื่อถึงลิฟต์เขาเห็นเงาสะท้อนของเธอยืนมองอยู่ไม่กระพริบ เขารู้ว่าเธอไม่ได้ตามมาแต่ความรู้สึกนั้นยังคงชัดเจน คืนนั้นเขากลับไปโรงพยาบาลด้วยใจไม่สงบแม้แต่น้อย ในห้องผู้ป่วยเสียงเครื่องช่วยหายใจยังดังสม่ำเสมอ แต่บนโต๊ะข้างเตียงกลับมีเอกสารที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นซองเอกสารขาวที่เปิดออกครึ่งหนึ่งเหมือนมีคนวางไว้จงใจ ข้างในเป็นภาพถ่ายขาวดำของชายคนหนึ่งในเครื่องแบบทหาร ใบหน้านั้นคมเข้มคล้ายกับไลลาอย่างน่าประหลาดใจ ด้านหลังภาพมีข้อความภาษาอาหรับเขียนว่าผู้คุ้มกันตัวจริง เขาไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไรแต่หัวใจกลับเต้นไม่เป็นจังหวะ ในขณะเดียวกันเสียงฝีเท้าหนักก็ดังขึ้นนอกห้องผู้ป่วย เขารีบซ่อนภาพในเสื้อกาวก่อนที่ประตูจะเปิดออก ชายร่างใหญ่ในชุดดำก้าวเข้ามาด้วยสายตาแข็งกร้าว เขาบอกว่าได้รับคำสั่งให้ตรวจสอบการรักษาของหมอทุกขั้นตอน น้ำเสียงนั้นไม่ใช่คำถามแต่เป็นคำประกาศบังคับชัดเจน ดอกเตอร์ริชาร์ดพยักหน้ารับแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ชายคนนั้นยืนมองเขาทุกการเคลื่อนไหวเหมือนนักล่าจับเหยื่อ เมื่อชายชุดดำเดินออกไปเขาทรุดตัวนั่งเก้าอี้แทบหายใจไม่ทัน เสียงเครื่องช่วยหายใจยังคงดังแต่ตอนนี้กลับฟังเหมือนเสียงนับถอยหลัง คืนนั้นเขาขับรถออกไปนอกเมืองเพื่อหาความสงบ ท้องถนนมืดเงียบมีเพียงไฟถนนสลัวทอดยาวไปไกล ลมทะเลทรายพัดฝุ่นเข้ามาทำให้ทัศนวิสัยพร่ามัว จู่ๆไฟหน้ารถส่องเห็นร่างหนึ่งยืนอยู่กลางถนน เขาเบรกกระทันหันจนรถเกือบหมุนตกข้างทาง ร่างนั้นเป็นชายในชุดทหารเหมือนในภาพถ่ายเมื่อก่อนหน้านี้ แต่พอเขากระพริบตาร่างนั้นกลับหายไปในความมืด เขานั่งหอบหายใจแรงด้วยเหงื่อท่วมทั้งตัวเหมือนฝันร้ายกลางวัน เมื่อกลับถึงบ้านเขาพบว่าประตูถูกเปิดแง้มเล็กน้อย เขาค่อยๆก้าวเข้าไป และพบกลิ่นน้ำหอมของไลลาลอยอยู่ทั่วห้อง บนเตียงมีกล่องเล็กๆวางอยู่ห่อด้วยผ้าสีดำสนิท เมื่อเปิดออกเขาพบสร้อยคอทองคำเปื้อนคราบเลือดสดใหม่ เขาทรุดตัวลงพร้อมเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทันที จากเบอร์ไม่รู้จัก เสียงผู้หญิงกระซิบว่าคุณเลือกแล้ว และคุณไม่มีวันถอยกลับ เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบปิดทับลงมาบนบ่าอย่างหนักหน่วง รุ่งเช้าเขากลับไปที่โรงพยาบาลด้วยใบหน้าซีดเผือด แต่สิ่งที่พบคือเตียงผู้ป่วยว่างเปล่า และเครื่องมือถูกถอดออก พ่อของไลลาหายไปโดยไม่มีใครอธิบายได้ว่าเกิดอะไรขึ้น พยาบาลทุกคนบอกเพียงว่ามีคนมารับตัวไปกลางดึก ไม่มีใครเห็นหน้า ไม่มีใครกล้าพูดรายละเอียดเพิ่มเติม แต่บนหมอนยังมีคราบเลือดเล็กๆ ที่ไม่ควรจะมีอยู่เลย เขาเดินออกจากห้องด้วยขาสั่น และใจที่เต็มไปด้วยคำถาม ที่ปลายทางเดินเขาเห็นไลลายืนยิ้ม รออยู่เงียบๆ เธอเอ่ยเบาๆว่าตอนนี้ไม่มีใครมาขวางเราสองคนอีกแล้ว รอยยิ้มของเธอสั่นสะเทือนจิตใจเขาเหมือนประโยคตัดสินโทษ และนั่นคือช่วงเวลาที่เขารู้ว่าเกมอันตรายได้เริ่มขึ้นจริงแล้ว ดรริชาร์ดยืนเผชิญหน้าไลลากลางทางเดินโรงพยาบาลด้วยหัวใจเต้นแรง ดวงตาเธอเปล่งประกายเหมือนคนที่เพิ่งได้รับชัยชนะครั้งใหญ่ เสียงเครื่องปรับอากาศบนเพดานดังหึ่งๆราวกับเสียงกดดันในหัวใจ เขาถามทันทีว่าพ่อของเธอหายไปไหนแต่เธอกลับยิ้มเงียบ เธอพูดเบาๆว่าคุณไม่จำเป็นต้องหาคำตอบเพราะทุกอย่างจบแล้ว คำพูดนั้นทำให้เขาหนาวสถานเหมือนถูกจับโยนลงทะเลทราย เขาพยายามฝืนเดินหนีแต่เธอก้าวตามเหมือนเงาที่ไม่ยอมปล่อย เธอกระซิบว่าคุณคือส่วนหนึ่งของเรื่องนี้แล้วคุณต้องอยู่กับฉัน เสียงหัวเราะเบาๆของเธอดังก้องกดทับหัวใจเหมือนบ่วงรัดคอ คืนนั้นเขากลับไปที่อพาร์ตเมนต์ด้วยความคิดพันกันยุ่งเหยิง บนโต๊ะครัวมีซองจดหมายใหม่วางทิ้งไว้โดยไม่รู้ใครนำมา เมื่อเปิดออกเขาพบภาพถ่ายตัวเองยืนข้างเตียงผู้ป่วยว่างเปล่า มุมภาพมีคราบเลือดเปื้อนชัดเจนเหมือนมีใครบันทึกทุกการเคลื่อนไหว เขาทรุดตัวลงบนเก้าอี้พร้อมเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากเบอร์ไม่รู้จัก เสียงผู้ชายเข้มพูดว่าเธอกำลังเล่นคุณและคุณจะต้องชดใช้ เขาอ้าปากถามว่าใครแต่ปลายสายตัดไปทันทีโดยไม่เหลือคำตอบ ความเงียบในห้องหนาทึบจนเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน รุ่งเช้าเขาถูกเรียกตัวไปยังห้องประชุมลับของคณะกรรมการโรงพยาบาล ห้องนั้นเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ชุดดำที่ไม่มีใครยิ้มแม้แต่น้อย หนึ่งในนั้นวางแฟ้มเอกสารตรงหน้าเขาด้วยมือหนักแน่น ข้างในเป็นหลักฐานว่ามียาถูกเปลี่ยนในสต็อกโดยใช้รหัสของเขา เขาพยายามอธิบายว่าไม่ใช่ฝีมือของตนแต่ไม่มีใครเชื่อ สายตาทุกคู่จ้องเขาราวกับมองฆาตกรที่พยายามโกหก เขารู้ทันทีว่ามีคนจัดฉากเพื่อผลักเขาเข้าสู่กับดักลึกสุด คืนนั้นเขาขับรถออกไปยังนอกเมืองเพื่อหนีความกดดัน ท้องฟ้ามืดสนิทมีเพียงแสงไฟจากเส้นทางคดเคี้ยวสู่ทะเลทราย ลมร้อนผสมกลิ่นฝุ่นทรายพัดแรงจนกระจกสั่นสะเทือน เขาจอดรถเมื่อเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่กลางความมืดเงียบ ร่างนั้นคือชายในชุดทหารที่เคยเห็นในภาพถ่าย ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้แล้วโยนบางสิ่งลงบนกระโปรงรถ มันคือสมุดบันทึกหนังสีดำที่เคยหายไปจากห้องผู้ป่วย เสียงชายคนนั้นพูดทุ้มต่ำว่าเธอไม่ใช่ลูกสาวแต่เป็นเพชฌฆาต เขาชะงักงันเหมือนถูกฟ้าผ่าหูอื้อจนไม่รับรู้อะไรอีก ก่อนที่เขาจะถามชายคนนั้นก็หายไปในความมืดราวกับเงาลวงตา เขารีบเปิดสมุดแล้วพบหน้าสุดท้ายมีข้อความภาษาอังกฤษสั้นๆ ข้อความนั้นคือ Richard is the key เขาคือกุญแจของทุกสิ่ง เขาหายใจไม่ทันมือสั่นจนสมุดเกือบหลุดจากมือ ทันใดนั้นไฟหน้ารถอีกคันสาดเข้ามาพร้อมเสียงเครื่องยนต์ดังสนั่น รถหรูสีดำจอดขวางหน้าไลลาก้าวลงมาพร้อมชุดดำรัดรูป เธอเดินเข้ามาช้าๆเหมือนนักล่าที่มั่นใจในเหยื่อ ดวงตาเธอเย็นชาไม่เหลือร่องรอยหญิงสาวที่เขาเคยรู้จัก เธอพูดเสียงเรียบว่าพ่อฉันตายแล้วตั้งแต่ก่อนคุณมาที่ดูไบ หัวใจเขาแทบหยุดเต้นเมื่อได้ยินคำสารภาพตรงๆ เธอบอกว่าร่างที่คุณรักษาเป็นเพียงเปลือกที่ถูกยื้อไว้เพื่อเกมนี้ เขาก้าวถอยหลังแต่เธอเดินเข้ามาใกล้จนกลิ่นน้ำหอมแรงขึ้น เธอกระซิบว่าคุณไม่ใช่หมออีกต่อไปคุณคือพยานที่จะต้องหายไป เขาพยายามวิ่งหนีแต่ทรายลึกทำให้ขาเขาติดเหมือนถูกดึงลง เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดกลางความเงียบของทะเลทรายมืด กระสุนพุ่งเฉียดแก้มเขาไปอย่างหวุดหวิดจนเลือดซึม เธอหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าฉันอยากให้คุณรู้จักความกลัวก่อนตาย เขาล้มลงคุกเข่าพร้อมเสียงหัวใจดังเหมือนระเบิดในอก แต่ก่อนที่เธอจะเหนี่ยวไกอีกครั้งแสงไฟสีน้ำเงินก็กระพริบขึ้นไกลๆ เสียงไซเรนตำรวจดังแหวกทะเลทรายเข้ามาอย่างไม่คาดคิด ไลลาหันขวับด้วยใบหน้าบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เธอพุ่งขึ้นรถหรูแล้วขับหนีไปท่ามกลางความมืดสุดขอบฟ้า ด็อกเตอร์ริชาร์ดทรุดลงบนทรายหอบหายใจเหมือนคนเพิ่งฟื้นจากความตาย ตำรวจวิ่งเข้ามาล้อมรอบแต่เขาไม่สามารถอธิบายอะไรได้ชัดเจน ในมือเขายังถือสมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยความลับอันตราย เจ้าหน้าที่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาเพียงพูดว่าเธอยังไม่หยุด แสงไฟฉายส่องทะเลทรายว่างเปล่าแต่เสียงหัวเราะของไลลายังดังก้อง และนั่นคือเสียงที่ทำให้เขารู้ว่าฝันร้ายเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น